างปีของฤดูกาลยามฝนค่ะ ฤดูฝนมันหาแต่ฮอดกลางปีค่ะ บ่ทันฮอดปลายปี บัดปลายปีหั้น กลางปีของฤดูกาลยามฝนค่ะ ฤดูฝนมันหาแต่ฮอดกลางปีค่ะ บ่ทันฮอดปลายปี บัดปลายปีหั้น เบิ่งแหน่ค่ะ ทางนี้ก็งามคักค่ะ งามคักอีหลีพี่น้องจ๋า สู่ปีข้าวท่งนี่น่ะ น้ำท่วมค่ะ เพราะว่าฝนมันดี มันก็สิได้งามค่ะ ถ้าฝนตกอยู่ตลอด ฝนตกเลาะตกล่องมันก็บ่งามเด้พี่น้อง เพราะว่ามันบ่มีโอกาสรับแสงแดดนะ แต่ว่าปีนี้น่ะ ฝนน่ะพอดีกับนาลุ่มนาอันน้ำเพิ่น แต่นาโนนจะขาดแคลนแหน่จักหน่อยค่ะ ฝนเซาแล้วลมก็มา แต่ก่อนเขาเอิ้นว่าลมพัดน้ำแก่งเนาะ ข้าวเพิ่นก็งาม ปีนี้น้ำบ่ท่วมค่ะ ใช่ค่ะ แต่ก็คือสิพอได้กอได้เกี่ยวอยู่ดอกค่ะ พู้นฝั่งทางพู้นก็ อุ้ย ป่าอ้อยงามงามค่ะพี่น้อง แต่ว่าปีนี้น่ะ ฝนน่ะพอดีกับนาลุ่มนาอันน้ำเพิ่น แต่นาโนนจะขาดแคลนแหน่จักหน่อย สวัสดีจ้าพี่น้อง ตอนค่ำๆ ค่ะ พี่น้องป้องปายทั้งหลาย มื้อนี้ค่ำแล้วค่ะ ข้อยมาอันเลี้ยงงัวอยู่แถวนี้ อุ้ย ท่งนาอีหยังคืองามแท้พี่น้อง ข้าวอยู่ท่งนานี่คืองามแท้พี่น้องเอ้ย พี่นาเพิ่นผู้งาม สวัสดีจ้าพี่น้อง ตอนค่ำๆ ค่ะ พี่น้องป้องปายทั้งหลาย มื้อนี้ค่ำแล้วค่ะ ข้อยมาอันเลี้ยงงัว พอดีฝนปีนี้เนาะ พอดีกับนาลุ่มค่ะ แต่นาโนนออกอยากเสียหายแหน่จักหน่อย แต่ว่าปลายปีผัดแดดก็พอดีมันได้ปรุงอาหารเนาะ ข้าวก็ได้ นี่งามคักพี่น้อง ตาออนซอนบ่ค่ะ ป่าอ้อยก็งาม มันก็พอดีกันกับอันพืชพันธุ์เนาะ อันฝนตกลงมาแล้วก็แดดเนาะ แดดแล้วมันก็สิได้ปรุงอาหาร ผลสรุปออกมาสิเป็นแนวใดแหละ แต่ในขณะนี้ นาลงเพิ่นนี่งามคักค่ะ ใบข้าวก็ปีงามคัก งามคักค่ะ กว้างค่ะ ไฮ่ใหญ่ๆ ทั้งเบิดพี่น้อง ข้าวพอดีเลย ปลิวไสวเลยค่ะ มื้อนี้ลมแน่ เพราะว่าฝนเซาตกมาได้สองมื้อ เอ้ย ฝนตกมาได้สามมื้อ ฝนเพิ่งเซามื้อนี้ค่ะ แต่ว่าปีนี้น่ะ ฝนน่ะพอดีกับนาลุ่มนาอันน้ำเพิ่น แต่นาโนนจะขาดแคลนแหน่จักหน่อย จักสิเป็นแนวใดเนาะ เดี๋ยวนี้เพิ่งจะกลางปีค่ะ ตอนนี้กะงามคัก งามคักค่ะ กว้างค่ะ ไฮ่ใหญ่ๆ ทั้งเบิดพี่น้อง ข้าวพอดีเลย งามคัก งามคักค่ะ กว้างค่ะ ไฮ่ใหญ่ๆ ทั้งเบิดพี่น้อง ข้าวพอดีเลย สวัสดีจ้าพี่น้อง ตอนค่ำๆ ค่ะ พี่น้องป้องปายทั้งหลาย มื้อนี้ค่ำแล้วค่ะ ข้อยมาเลี้ยง ออนซอนเด้เนาะ ออนซอนเด้เนาะ แต่ว่าปีนี้น่ะ ฝนนั่นพอดีกับนาลุ่มนาน้ำเพิ่น แต่นาโนนจะขาดแคลนแหน่จักหน่อย ออนซอนเด้เนาะ ผัดแดดก็พอดีมันได้ปรุงอาหารเนาะ ข้าวก็ได้ นี่งามคักพี่น้อง ตาออนซอนบ่ค่ะ งัวอยู่แถวนี้ อุ้ย ท่งนาอีหยังคืองามแท้พี่น้อง ข้าวอยู่ท่งนานี่คืองามแท้พี่น้องเอ้ย พี้นาเพิ่นผู้งาม แต่ว่าปีนี้น่ะ ฝนนั่นพอดีกับนาลุ่มนาน้ำเพิ่น แต่นาโนนจะขาดแคลนแหน่จักหน่อย บุ้ย งามคักค่ะพี่น้องค่ะ งามคัก ข้าวเพิ่น ข้าวนาน้ำเพิ่นเนาะ นาหลงเพิ่นเนาะ นาโนนผัดแดดก็พอดีมันได้ปรุงอาหารเนาะ ข้าวก็ได้ นี่งามคักพี่น้อง ตาออนซอนบ่ค่ะ หนึ่ง บาดนี้มันขึ้นหลายแล้วพี่น้อง มันขึ้นหลายแล้วจ้า นี่ ซุปีข้าวท่งนี่น่ะ น้ำท่วมค่ะ เพราะว่าฝนมันดี บ่ปานใดดอกเด้อพี่น้อง นาโนนน่ะบ่ปานใด แต่นาหลงเพิ่นน่ะงามงามเลยพี่น้อง ซุปีข้าวท่งนี่น่ะ น้ำท่วมค่ะ เพราะว่าฝนมันดี ป่าอ้อยก็งาม มันก็พอดีกันกับพืชพันธุ์เนาะ ฝนตกลงมาแล้วก็แดดเนาะ แดดแล้วมันก็สิได้ปรุงอาหาร ปลิวไสวเลยค่ะ มื้อนี้ลมแน่ เพราะว่าฝนเซาตกมาได้สองมื้อ เอ้ย ฝนตกมาได้สามมื้อ ฝนเพิ่งเซามื้อนี้ค่ะ จักสิเป็นแนวใดเนาะ เดี๋ยวนี้เพิ่งจะกลางปีค่ะ ตอนนี้กลางบ่ปานใดดอกเด้อพี่น้อง นาโนนน่ะบ่ปานใด แต่นาหลงเพิ่นน่ะงามงามเลยพี่น้อง นี่ค่ะ แต่กะคือสิพอได้เกาะได้เกี่ยวอยู่ดอกค่ะ พู้น ฝั่งทางพู้นก็ อุ้ย ป่าอ้อยงามงามค่ะพี่น้อง บ่ปานใดดอกเด้อพี่น้อง นาโนนน่ะบ่ปานใด แต่นาหลงเพิ่นน่ะงามงามเลยพี่น้อง ป่าอ้อยก็งาม มันก็พอดีกันกับอันพืชพันธุ์เนาะ อันฝนตกลงมาแล้วก็แดดเนาะ แดดแล้วมันก็สิได้ปรุงอาหาร ผลสรุปออกมาสิเป็นแนวใดแหละ แต่ในขณะนี้ นาลงเพิ่นนี่งามคักค่ะ ใบข้าวก็ ผลสรุปออกมาสิเป็นแนวใดแหละ แต่ในขณะนี้ นาลงเพิ่นนี่งามคักค่ะ ใบข้าวกับสู่ปีข้าวท่งนี่น่ะ น้ำท่วมค่ะ เพราะว่าฝนมันดี บ่ปานใดดอกเด้อพี่น้อง นาโนนน่ะบ่ปานใด แต่นาลงเพิ่นน่ะงามงามเลยพี่น้อง จักสิเป็นแนวใดเนาะ เดี๋ยวนี้เพิ่งจะกลางปีค่ะ ตอนนี้กะฝนเซาแล้วลมกะมา แต่ก่อนเขาเอิ้นว่าลมพัดน้ำแก่งเนาะ ข้าวเพิ่นกะงาม ปีนี้น้ำบ่ท่วมค่ะ พัดแดดกะพอดีมันได้ปรุงอาหารเนาะ ข้าวกะได้ นี่งามคักพี่น้อง ตาออนซอนบ่ค่ะ กลางปีของฤดูกาลยามฝนค่ะ ฤดูฝนมันหาแต่ฮอดกลางปีค่ะ บ่ทันฮอดปลายปี บัดปลายปีหั้นป่าอ้อยก็งาม มันก็พอดีกันกับอันพืชพันธุ์เนาะ อันฝนตกลงมาแล้วก็แดดเนาะ แดดแล้วมันก็สิได้ปรุงอาหาร จักสิเป็นแนวใดเนาะ เดี๋ยวนี้เพิ่งจะกลางปีค่ะ ตอนนี้กลางค่ะ แต่ก็คือสิพอได้กอได้เกี่ยวอยู่ดอกค่ะ พู้นฟังทางพู้นก็ อุ้ย ป่าอ้อยงามงามค่ะพี่น้อง ค่ะ แต่ก็คือสิพอได้กอได้เกี่ยวอยู่ดอกค่ะ พู้นฟังทางพู้นก็ อุ้ย ป่าอ้อยงามงามค่ะพี่น้อง ออนซอนเด้เนาะค่ะ ปีนี้ ข้าวนาน้ำเพิ่นพอดีเลยนี่ ตอนนั้นข้อยมาเลี้ยงงัว ตอนนั้นเพิ่นหาตาตัดค่ะ มันก็บางๆ แต่ว่าปีนี้น่ะ ฝนนั่นพอดีกับนาลุ่มนาอันน้ำเพิ่น แต่นาโนนจะขาดแคลนแหน่จักหน่อยค่ะ ปีนี้ ข้าวนาน้ำเพิ่นพอดีเลยนี่ ตอนนั้นข้อยมาเลี้ยงงัว ตอนนั้นเพิ่นหาตาตัดค่ะ มันก็บางๆ บ่ปานใดดอกเด้อพี่น้อง นาโนนน่ะบ่ปานใด แต่นาลงเพิ่นน่ะงามงามเลยพี่น้อง ผลสรุปออกมาสิเป็นแนวใดแหละ แต่ในขณะนี้ นาลงเพิ่นนี่งามคักค่ะ ใบข้าวก็จักสิเป็นแนวใดเนาะ เดี๋ยวนี้เพิ่งจะกลางปีค่ะ ตอนนี้กลางบ่ปานใดดอกเด้อพี่น้อง นาโนนน่ะบ่ปานใด แต่นาลงเพิ่นน่ะงามงามเลยพี่น้อง พอดีฝนปีนี้เนาะ พอดีกับนาลุ่มค่ะ แต่นาโนนออกอยากเสียหายแหน่จักหน่อย แต่ว่าปลายปี ฝนเซาแล้วลมก็มา แต่ก่อนเขาเอิ้นว่าลมพัดน้ำแก่งเนาะ ข้าวเพิ่นก็งาม ปีนี้น้ำบ่ท่วมค่ะ แต่ว่าปีนี้ฝนตกลงมาสองสามมื้อก็เซาเซาแล้ว สวัสดีจ้าพี่น้อง ตอนค่ำๆ ค่ะ พี่น้องป้องปายทั้งหลาย มื้อนี้ค่ำแล้วค่ะ ข่อยมาเลี้ยงงัวจักสิเป็นแนวใดเนาะ เดี๋ยวนี้เพิ่งจะกลางปีค่ะ ตอนนี้กะป่าอ้อยก็งาม มันก็พอดีกันกับพืชพันธุ์เนาะ ฝนตกลงมาแล้วก็แดดเนาะ แดดแล้วมันก็สิได้ปรุงอาหาร บุ้ย งามคักค่ะพี่น้องค่ะ งามคัก ข้าวเพิ่น ข้าวนาน้ำเพิ่นเนาะ นาหลงเพิ่นเนาะ นาโนนค่ะ ปีนี้ ข้าวนาน้ำเพิ่นพอดีเลยนี่ ตอนนั้นข่อยมาเลี้ยงงัว ตอนนั้นเพิ่นหาตาตัดค่ะ มันก็บางๆ แต่ว่าปีนี้ฝนตก